เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกหก ที่ลานข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน เรื่องการจัดงานป๋าเวณีปี๋ใหม่เมือง เชียงใหม่ สองห้าหก หรืองานประเพณีสงกรานต์เชียงใหม่
สวัสดีเจ้า พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่รักทุกท่านครับ พี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมในงานแถลงข่าว ป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เคารพทุกท่านครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลที่ไม่ใช่เฉพาะคนเชียงใหม่รอคอยในปีต่อปี คนไทยทั่วทุกภูมิภาคก็ใฝ่ฝันในเรื่องการจะมางานประเพณีสงกรานต์ในความหมายรวมของทั้งประเทศนะครับ ที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็มีเสน่ห์ เสน่ห์ทางวัฒนธรรม เสน่ห์ของทางผู้คนทางล้านนา การละเล่นที่ใช้เวลาหลายวัน และก็มีกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมทางวัฒนธรรม การละเล่น การแสดงออกถึงความเป็นล้านนา นั่นก็คืออยากมาสงกรานต์ที่เชียงใหม่ ก็มาร่วมในงานกิจกรรมป๋าเวณีปีใหม่เมืองที่เชียงใหม่นะครับ หลังจากที่ผ่านพ้นไปสองปีที่เราหยุดไม่ได้จัดกิจกรรมนี้ตามสถานการณ์ของโควิด ปีนี้เราก็กลับมาจัดกิจกรรมป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่กันอย่างเต็มรูปแบบกันอีกครั้งครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งคนเชียงใหม่เองแล้วก็พี่น้องชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค พี่น้องชาวต่างชาติที่ตั้งใจจะมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่เดือนเมษายนนะครับ ตั้งใจแล้วก็เชิญมาครับ มาสัมผัสวัฒนธรรมอันงดงามของชาวล้านนา มาสัมผัสวัฒนธรรมอันมีคุณค่า และก็เต็มไปด้วยการมีส่วนร่วมของคนทั้งเมืองเชียงใหม่ ตลอดช่วงเวลาของการจัดงานก็อยากจะขอให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในของในวิถีของการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม อย่างน้อยก็แต่งกายแบบ พื้นเมืองเชียงใหม่ จะเป็นเสื้อเมืองหรือเสื้อลายดอกที่สะท้อนถึงกิจกรรมสงกรานต์ก็ขอให้แต่งกายเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็มาเล่นน้ำมาไหว้พระ มาเสริมสิริมงคล มาสนุกสนาน มาสัมผัสบรรยากาศวัฒนธรรมล้านนาในกิจกรรมป๋าเวณีปีใหม่เมือง เชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันครับ
ครับผมก็ต้องขอกราบเรียนท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านรองผู้บังผู้บังคับการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านแขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่นะครับ ปีนี้ก็ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ที่เราจะมีการจัดงานยอสวยไหว้สานะครับ ในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ทาง ประเพณีของชาวเชียงใหม่เองทางเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างอย่างยาวนานครับ ถ้าพูดถึงสงกรานต์ก็จะนึกไปถึงนางนางสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นธิดาหนึ่งในธิดานะครับของท้าวกบิลพรหมนะครับ ที่เราจะมีการอัญเชิญเศียรท่านแห่นะครับในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบสาม เองนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นการ ทำบุญกันตั้งแต่ตอนเช้านะครับ มีการ อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์แห่รอบเมืองนะครับ แล้วในช่วงบ่ายก็จะมีการแห่พระพุทธรูปสำคัญ มีพระพุทธสิหิงค์ มีพระเจ้าฝนแสนห่านะครับ ที่เป็นที่เคารพของทุกๆท่านในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเห็นประเพณีที่งดงามของเมืองเชียงใหม่เรานะครับ ในวันที่ สิบสี่ ก็จะเป็นในกิจกรรมขนทรายเข้าวัด จะมีการแห่ไม้ค้ำนะครับ ที่เป็น ความร่วมมือของของชุมชน ของทางประชาชนชาวเชียงใหม่นะครับ ที่จะมี ประวัติก็คือเราเหยียบทรายออกมาจากวัด ก็จะเป็นการนำทรายกลับไปเข้าวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบห้า ก็จะเป็น ประเพณีสำคัญก็คือจะมีการดำหัวพ่อเมืองเชียงใหม่ของพวกเราทุกคน นะครับ กิจกรรมหลายๆอย่างในช่วงเช้าช่วงบ่าย แล้วก็จะมีในช่วงของตอนเย็นอีก จะมีกิจกรรมแสงสีเสียงนะครับ มี การ จะมีลานาออเคสตราพร้อมกิจกรรมหลายๆตัวนะครับ ที่ลานสามกษัตริย์ แล้วที่ลานท่าแพนี้เองครับ ก็จะมีประเพณีที่งดงาม จะมีการประกวด เทพีนะครับ มีประกวดหนูน้อย ประกวดตุง ประกวดก่อเจดีย์ทราย แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกหลากหลายมากมายนะครับ ก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าในวันนี้คงไม่สามารถพูดได้หมดนะครับ ก็ต้องขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ มาเห็นประเพณีที่งดงาม ก็ต้องขอเชิญชวนด้วยว่าใส่ใส่ชุดเมืองในวันนี้ก็จะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันนะครับ แล้วก็มีการพูดคำเมือง ก็ต้องขอเชิญทุกคนนะครับ มาเที่ยวสงกรานต์ที่เวียงเชียงใหม่ด้วย ขอบคุณครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ท่านผู้ร่วมแถลงข่าว ท่านสื่อมวลชน ท่านผู้ร่วมกิจกรรมวันนี้ทุกท่านนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราได้ประกาศให้เป็นปีการท่องเที่ยวไทยนะคะ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว ให้กลับมาอย่างรวดเร็ว และข้อสำคัญต้องกลับมาอย่างยั่งยืนนะคะ ในปีนี้เรามีธีมที่เราใช้ชื่อว่า เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะคะ เราต้องการส่งมอบ ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางกลับมาท่องเที่ยวภายหลังที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิดมาอย่างยาวนานนะคะ ในปีนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นปีแรกที่มีการกลับมาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วในปีนี้เราต้องการส่งมอบประสบการณ์อันทรงคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยว ผ่านการท่องเที่ยว เชิงวัฒนธรรม นะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จึงเป็นที่มาของการเข้าร่วมกิจกรรมป๋าเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ โดยในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เราได้จัดกิจกรรมที่เราใช้ชื่อว่า น้ำทิพย์ปีใหม่เมืองเชียงใหม่ นะคะ ก็จะเป็นการนำประเพณีที่สูญหายไป อย่างยาวนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ชนรุ่นหลังได้รับทราบว่าเรามีประเพณีนี้อยู่
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ